15 อนิเมะแนวโรแมนติกที่คนญี่ปุ่นอยากแนะนำให้คุณดู ปัจจุบันอนิเมะแนวโรแมนติกมีมากมายหลายพันเรื่อง ทั้งโรแมนติกดราม่า โรแมนติกตับแตก โรแมนติกคอมเมดี้ วันนี้เรามาดูกันว่าจะมีอนิเมะแนวโรแมนติกเรื่องไหนบ้างที่คนญี่ปุ่นแนะนำให้คุณควรดู จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ ranking.net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า 3,291 คน จะมีเรื่องที่คุณชอบหรือไม่ อย่ารอช้าไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ 15 นางิโนะอาซึคาระ 67.9 คะแนน อันดับ 14 รักสุดเพี้ยนของยายเกียนหลุดโลก 68.4 คะแนน อันดับ 13 รักลวงป่วนใจ 69.2 คะแนน อันดับ 12 สาวมั่นกับนายมืดมน 70.3 คะแนน อันดับ 11 จันเจ้าสองเรา 71 คะแนน อันดับ 10 วิธีปั้นสาวบ้านให้กลายเป็นนางเอกของผม 71.1 คะแนน อันดับ 9 ฝากใจไปถึงเธอ 71.4 คะแนน อันดับ 8 เพลงรักสองใจ 74.1 คะแนน อันดับ 7 สะดุดรักยายแฟนเช่า 74.8 คะแนน อันดับ 6 ยายเสือใสกับนายหน้าโหด 77.9 คะแนน อันดับ 5 แกล้งนักรักนะรู้ยัง 78.5 คะแนน อันดับ 4 สารภาพรักกับคุณคังุยะซะดีๆ 81.4 คะแนน อันดับ 3 เจ้าสาวของผมเป็นแฝด5 82.3 คะแนน อันดับ 2 กะแล้วชีวิตรักวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิด 82.6 คะแนน อันดับ 1 จะเป็นเรื่องอะไรลองทายกันเข้ามาดู ใบว่ารุ่นพี่และ Bunny Girl